สิบสองสิงหากระวันแม่เจนะ
แม่เอ้ย แม่เจนเนอเออเนอดึงดึงจังหวัดจังหวัดโอ้ยแม่เจนเด้ง
เดี๋ยวฟังก่อนฟังก่อน
ตั้งนะโมโปรงเคลียเนอะ
แม่ก็บอก
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ
แม่ บ้านเนี่ยเบิร์
ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
หนึ่งช่วยด้วย กรา หมดขมเอา
มาจำทาตาม
ลบ ลบรวยลบ
จำทาตามเอาเด้อ
เรื่องหนึ่งแม่เราเงา
ไมหัง มาตาปิตุนัง
แม่
วะปาเทสุ
แม่เอ้ยเลยแม่
วันทามิ
มันหนึ่งสอง
สาทะรัง
จบจบ
พ่อแม่
จบจบโอ้ยแม่จะไม่เปิด
คือพระพรหม พ่อแม่เป็นพระเทพ
เจ้าเลยเลยในง่าย
พ่อแม่เป็นพระอาจารย์
จุดแม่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 
พ่อแม่
แม่แม่เอ้ยจำจับ
เป็นพระอรหันต์ พ่อแม่เป็นพระในบ้านของลูกๆอิมินาสการเรนะ
โอ้แม่แม่ หนึ่ง ปืน ไม่ได้
ข้าขอกราบสักการะบูชา
หนึ่ง จบตาเออ
อันพระบิดามารดา
บ้านเดิมโล
ผู้ข้าขอน้อมระลึกคุณ
สะสมหนึ่ง
ท่านมีเมตตาการุณ
ราณีตา หนึ่งสอง
อุปการะคุณต่อบุตรธิดา
แม่ เออ
ได้ให้กำเนิดลูกมา
โลแม่งา เออบ้านบ้านนี้มันทอดดอง
ทั้งการศึกษาและอบรม ถึงแม้นลำบากสุดขืนคม
แม่สองเอ้ย
ทุกระทมสักเพียงใด
ที่กิจรังแม่ได้เปิด
ท่านไม่เคยจะหวั่นไหว ต่อสิ่งใดได้เลี้ยงมา
จบจบ
พระคุณท่านล้นฟ้า
คน
ยิ่งกว่าธาราและแผ่นดิน
คนมาเชื่องโดยมุจิตลังมุ
ลูกขอบูชาเป็นอาจิน
เออ
ตราบจนสิ้นดวงชีวา
เจ้าอาตุงา ตะปีงา
ขอพวงเทพไทยช่วยรักษา
ปูแม่
พระบิดามารดาของข้าเทิน
เออ ไอ ชมหนึ่ง เออแม่จู
อ่าคนเจ้า
แม่ เอ้ย
บานไหววันแม่เอ้ยนี่
แม่ เวลาตูนอาจจะชอบ
รับประตูปอนี่วันวันไหววันแม่เอ้ยนี่เออนี่คนเจ้า
เดินจบเจ๊ แจ๊ ดู
อืมนู่นเราจะว่า
แต่
เออ
ด้วยเจ้าด้วย
นี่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 มอบเฮ้ยนี่มอบโอ้ยเฮ้ยเอานี่
โอ้ยขาด
เหมือนอดวัวเลยคลาย
เบอร์
ខ្លាច
เฮ้ย
ខ្លាច អូយ
เริ่มเทียบก็ช่วยจ้าพุทธตูน
ด้วยตะนกเครียดจะนับเนาะ
จ้า เมียนแม่เงาเฮารัวก็จุกแอบเสือจะมา
นี่นี่นี่อันนี้ชายเออนี่เฮ้ย
นี่ นี่เมียนลูกเอาสดัดเลยบะคลายเด้นี่
นี่เอาไว้กระเป๋าเลย
เมียนเจ้า เงา มาจุก
มันไม่ใช่ดำ
ขนม
โอ้เจ้าเจ้าปัวปูน
อืม
จงโจ
นี่ได้ตามเนื้อนี่นมลูกสดายลูกสดายคุ้มครอง
ไม่วางชมปู ปูวัวฟ้าแต่หนึ่งหนึ่ง
บะคลายไอ้เต้นี่
จบหนูยังไม่เคยเจ้า อาเริ่ม
เจ้า
เข้าใจแย่ ตาตาเวโน เหนึ่ง
ដាក់ ទូទូ ដាក់ទៀតដាក់
หนึ่ง หนึ่ง
นะต้องกล้วยโตโจงครูเกิดนะนะนาโจงครูเกิด
หนึ่ง อะไรยี่ห้อปะปะตัว เจ๊
โนตา
เจ้า
เกิดตะวายจงครูเกิดเลย
หนึ่ง แม่เรา แม่ออกจะมือมือไป
គេមិននៅ
แม่แม่แม่เอ้ยมือ
มือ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 แล้ว
គេ អ
มือเฮ้ยกดเจ้ามือเฮ้ย
เออจะน่าบ้านเลย
นี่
បានទៅនៅ បាន ហើយ
เลิกบานเฮ้ยนี่
บ้านบ้านไทยจ้า
โอ
โอ้บา
เออ
้
นเฮ้ยสิเนี่ย
បានច្រើនណា
มือโอ้ยยกร้อยลอยพระรามตัว ห้าม เน่ เงาเงา
ងៅងៅ។